สวัสดีครับท่านเฮ้ย คิดถึงอยู่แล้วมั้ย จะไหวไหม ไหวไหมท่านนี่
ก็
何も聞かんわい。お前はもう死んでいる。何？
โอ้กองกองสวัสดีครับผมวันนี้ก็อยู่กับ Layzaracing ผมอยู่ที่บ้านท่านเศรษฐีบุรีรัมย์สายชิวบิดหมดปอกถอกให้คุยขาดนะครับผมวันนี้ก็มากับช่างลี ก็คือแบบว่าท่านเศรษฐีโทรหาบอกว่าอยากลองวิบากที่แบบว่าแรงที่สุดตอนนี้คือท่านอยากจะขับสุดไงท่านเคยขับแต่ ดับเบิลยู อาร์ แต่จะเอาตัว YZ สองห้าศูนย์ มาให้ท่านลองดู ท่านไม่มีปัญญาที่จะซื้อรถแบบนี้ไง เอาท่านสวัสดีครับท่านเฮ้ย
อ้าว โอ้โห
คิดถึงอยู่แล้วมั้ย
เฮ้ยแล้วใครเนี่ย
เยอะเลยฮะ
ร้านที่อยู่ที่ผมเคยรถไป service นะ
เอ๊ะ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 
ร้านอะไรนะ
มาเดี่ยวไง
อ๋ออ๋อ
มาเดียวช็อปอ่า
เฮ้ยโอ้เดี๋ยวนี้มาอยู่นี่อ่ะมาสะกิดผมหน่อยสะกิดผมหน่อย
ฮะ
อยู่ดีมาสะกิดผม
ดีใจผมดีใจ
สะกิดว่าไม่รู้ผมก็จะว่า
นี่คือที่ท่านอยากลองไงปกติท่านขี่แต่แบบนี้
เฮ้ย
ยามาฮ่าเหมือนกัน
ถือว่า เป็นบุญ
อ่าคือกระหม่อมคืออยากจะให้ท่านได้ลองสัมผัสตัวที่แบบว่ามอเตอร์คอร์สและรถ
บุญดัก
enduro สไตล์ของแท้เอาท่านคือแบบของท่านคือเป็นสมัครเล่น
เฮ้ยทำไมอันนี้สูงกันวะเนี่ย
เอ้ยสุดยอดดูก็รู้แล้วท่าน
ขาผมถึงไหมเนี่ยท่านสูงเท่ากันพี่มันต่างกันแค่เบาะ
อ่า นี่ต้องถามคนที่แบบเชี่ยวเชี่ยวชาญเลย
ขอขอขอ ขึ้นขึ้นความเลยนะ
อันนี้กับผมมาให้ท่านลองเลยนี่
โอ้โอ้เฮ้ยตายไม่นอกกูนี่
ลองนั่งลองนั่ง
แค่ความไม่เฉยได้ไม่กล้าขับเด้อ
รถเสียไม่เป็นไรแต่เพื่อนอย่าเสีย
เสียใจเหรอ
ไม่เสียแบบลิฟต์
โอ้ตายนะ โอ้กูจะกล้าขับไหมนี่
รถเสียได้แต่เพื่อนห้ามเสียเพราะว่าเราต้องอยู่ด้วยกันอีกนานเพื่อวงการสองล้อ
โอ้คัด คัดนุ่มคัดนุ่ม อ่าอ่าอ่าอยู่คู่เมืองไทยอืม
ใช่อยู่คู่เมืองไทยตลอดไปถ้าไม่มีเรามันมันก็จะ
กูจะขึ้นได้หรือยัง
ก็
แบบนี้จะ
วงการนี้คือเหมือนสาบสูญไปเลย
วงการเงียบไปเลย เหมือน
อืมอืมกัน
ใช่ก็ต้องมีเรา
ขึ้นเลย
จะไหวไหม ไหวไหมท่านนี่
ก็ เอางี้ไม่ไม่เคยขับรถสูตรเลยท่านท่านผมไม่เคยเลยอันนี้คือเป็นครั้งแรกคือว่า
คิดว่า ไม่เคยเลย วันนี้ให้ท่านถอดหมดไป
ถ้าท่านไม่ให้ผมขับผมก็คงไม่มีปัญญาได้ไปขับอย่างนี้หรอก
ทำไมล่ะ
เพราะมันแพง
ทำไมก็ซื้อง่ายๆไม่ยากอะไรเลย
เอานี่ก็แค่แสน แสนเดียว แล้วทีนี้ไปล้ม
อ๋อถือหมวกด้วย
โอ้ให้หมวกด้วยนะ
ใช่ไงนี่คือให้ท่านแบบใส่แบบ safety ไง
อ๋อดูแลกัน
คือ กับผมแบบ
เดี๋ยวครับเลือดติด
ถ้าจะทำคลิปทั้งทีเสี่ยงชีวิตทั้งทีมันต้องมีอะไรที่ป้องกันเรานิดนึง
อุ้ยหมวกแท้ด้วยนะเนี่ย
ของแท้ครับผม
โอ้ทำไมนิยมแต่ของดีแท้ของแท้ๆมันป้องกันเราได้จริงไหม
เออ หมวกฟัก
หมวกปัก
ฟัก
แล้ว ผมผมใส่ให้ท่านให้ถ้าล้มท่านจะว่าผมไหมเนี่ย
ก็คือรถพังได้เสียได้แต่คนห้ามเสีย
แต่คน โอ้ งั้นก็
หักได้ได้ทุกซี่เลยอยากจะหักซี่โครงหรือว่าหักไหปลาร้าหักแขนหักขาคือตามใจได้ทุกอย่าง
งั้น งั้นเอา ไม่ต้องถ่ายคลิปพวกนี้ดีกว่า
แต่ห้ามเสียมีสนามยังนี่
ก็มีสถานส่วนตัวสร้างไว้เลย
โอ้
ซื้อที่ไว้ตรงนี้เท่าไหร่
โอ้
สิบเจ็ดไร่
สิบเจ็ดไร่
สี่สิบสองล้านบาท
สี่สิบสองล้านบาท
อ่ะ
ไปงั้นไป
เดี๋ยวผมไปเลย กุญแจกุญแจท่านโอ้
โอ้
ไม่มีกุญแจ
ขาขาไม่ถึงท่าน
ไม่ไม่มีกุญแจท่านรถคันนี้ไม่มีกุญแจหรอกท่าน
สสตาร์ทแล้วก็ดับ
โอ้โหท่าน
ไม่ไปสแกนลายนิ้วมือ
เขา
ท่านไหวไหมท่าน
ไอ้ท่าน ขา
อย่าทำเป็นเล่นท่านอย่าทำ
จบตากู
ใส่ใส่นี้ก่อนท่าน
ไอ้ท่านท่านเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันสูงเลยท่าน
มันก็เป็นแบบนี้เลย
ขาขาขาผมไม่ถึงพื้นเลยท่านแล้วผมจะ
รถมอเตอร์คอร์สเนาะท่านโอ้ enduro ของแท้เนาะท่าน
ไอ้ออยมันสูงกว่ารถเราไหมเนี่ยออย
วาย แซด เอฟ ผู้ใดท่านเนี่ย
รถสูตรสูงนิดนึงพี่มันต่างกันที่เบาะ
หายแล้วกู
อืมนี่แหละท่านคือส่วนมาก อ้าวใครท่านนั่นใครเลย
อ่ะ อ๋อ
ลูกท่านเลย
ลุยกิ๊
คุยกิ๊บ
ลุยกิ๊
ไปงั้นตามมาเนาะ
อู้ ดังเนี่ย
เฮ้ย
ระวังชนนะ
ขาขาขา มันแรงเกินไป เกียร์สามนะท่านเมื่อกี้เกียร์สาม โอ้ท่านมันเกียร์สามมันแรงแค่ท่าน ไปท่าน
ได้หมดท่านแล้วแต่ท่านจะทำ
มันเป็นน้ำเลยพี่ ไม่เอาก็รถมันเป็นรถสูตรไง
ไม่ห่วงท่าน
ท่านท่านผมผมลองลงนะ
ลงได้หมด
โอ้ขอบมาก
อ่า
ว้ายชอบชอบสุดยอดสุดยอดโอ้โหสูงเลยสกีมันอารมณ์ไม่เป็นไรนะท่าน
อ่ะ โอ้ โอ้ อ่ะ นี่นะ เฮ้ยแบบนี้ท่านแบบนี้ต้องแบบนี้แหละ เฮ้ยท่านเริ่มมันท่านเริ่มมัน ท่านขับได้แล้วท่านเริ่มมันแล้วจอดก่อนจอดก่อนเป็นไงท่าน
อ๋อมันต้องยืน
เป็นไง
มันยัง ยืนอย่างนี้ใช่ไหมท่าน
ใช่ใช่
อ๋ออ๋ออ๋อ
เป็นไงเป็นไง
คือว่า ถ้ามันเหมือนแบบเป็นการแบบลดการซับเพราะว่ามันเบาะมันดีดผมออกเมื่อกี้
ใช่ใช่ ถูกครับท่าน
คือผมไม่รู้
มันมันจะไม่เหมือนเนินซูเปอร์ครอสทั่วไปพี่เนินซูเปอร์ครอสเราต้องไล่ความเร็วขึ้น
อ่า อ่า นี่เห็นไหม
แต่นี่มันเป็นเนินระยะหน้าเราก็ต้องส่งคันเร่งเอา
อ่า ใช่มันต้องเป็นงั้นท่าน
ใช้การกระชากของรถ
โอ้โห
อ่า
มันว่ะเฮ้ยต้องต้องจัดแล้วท่าน
เออ เอาอีกท่านยังไม่พอท่าน
อ่าได้แล้วแต่ท่านพูด
ท่านยกล้อยกยกยกล้อยาวๆหน่อยท่าน
อ๋อได้สุดนี่เลยนะ
ใช่
ต้องในสนามลึกๆนี่แล้วกัน
ได้หมดแล้วแต่ท่านเลยโชว์พาวเลย
อ่าให้แอดมินออยโชว์ก่อนก็ได้
อ่าแอมมี่เอาจัดไป เออเห็นไหมนี่ท่านยกได้วะ เป็นไงท่าน
โอ้นี่ขนาดเกียร์สามแล้วเนี่ย
อ่า
มันแรงเกิน
เออ
คือ ขึ้น เอ้ยท่านท่าน ไม่ขอโทษท่านโทษโทษ
ไม่ไม่เป็นไรท่านคือท่านไม่ไม่ต้องยืนก็ได้ท่านนั่งแบบโชว์พาวก็ได้ท่านต่อเกียร์โชว์พาว
โอ้พื้นพื้นพื้นมันขรุขระมากไปไม่เป็นเลยท่าน
ใช่ใช่ท่านท่านจะเหนื่อยหน่อยนะท่านเวลารถล้มบ่อยๆอ่ะรถมันไม่พังหรอกแต่ท่านจะเหนื่อยยกรถเหนื่อย
วันนี้เหนื่อยกับมึงทั้งวันเลย กูอยากรู้ว่ากูไปถ่ายมึงใช่ เอ้ยน้ำก็ไม่มีกินอีกเอ้ย
นี่ครับผมมีการไหว้ขอขมารถเรียบร้อยแล้วครับผมนี่ คนที่มีฝีมือครับผม ท่านฝึกท่านฝึกเข้ามาดี ฝึกเข้ามาดีมาก
มาแล้วมาแล้วท่านดู
อืม
ท่าน
ก็เป็นไรท่าน
เอา อ๋ออย่างนี้นี่
เขาจะยกล้อใส่เราใช่ไหม
พี ดับเบิลยู อาร์ ดีกว่าไหม
ค่อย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 อยู่เฉยเดี๋ยวมันหลบเราเอง
ไอออยยังแบบจิ๊บจิ๊บนี่เดี๋ยวเจอของจริงนี่
เฮ้ย อันนี้ของจริงเลย
ถึงแบบระดับนักแข่งเลย
ชื่อว่า
อาร์มพันลำ
คุณรอมันเยอะๆหน่อย
คือยังแบบไม่ขี่เลยหน้าเหลืองแล้วท่าน
เพราะ
ปวดขี้
ปีสายพันลำก็ถือว่าเคยขับอยู่ในสาย
โอ้ยอย่าหาว่าผมไม่
ใช่
何も聞かんわい。お前はもう死んでいる。何？
เขาวอร์มเลยท่าน
เด็กผมสุดทุกคน
นักแข่งมันอะไรยังไม่พอเลยยังไม่ได้ข้ามเนินนี้เลย
พี่เมื่อกี้ผมขอโทษทีหนึ่งพี่พอดีแบบมันมันไม่ชินกับรถไง
เออ อ๋อไม่เป็นไรนี่แหละ
ขนาด
ผมบอกจริงนะพี่
แค่ซ้อมกันซ้อมกันเลย
ปล่อยคาร์ดนิดเดียวเองอะทุกคน
เออ
มันไม่ใช่ดับเบิลยูอาร์
ไม่ไปอย่างนี้เลยอะพี่
อันนี้เป็นรถ วาย แซดสูตรแล้ว
เออ อันนี้มันแรงมันแรง
โอ้ แรงจริงครับแรงจริงครับพี่สุดยอดเลย
เออ ไม่เอาอีกเหรอไม่เอาอีกเหรอ
ไม่ไหวแล้วพี่
อ่ะ
โอ้เดี๋ยวพักผ่อนก่อน
ผมว่าถ้าถ้าถ้ามากกว่านี้ผมว่าน่าจะไปโรงพยาบาลพี่
ให้ครับ
เมื่อกี้นี่ไม่เจ็บเนาะไม่เจ็บเนาะ
น่าจะไปปวดโรงพยาบาล ไม่ครับไม่ไม่
อ๋อ
เอาซะกูเจ็บท้อง
แต่โคตรเหนื่อย
มันมันไม่เหมือนไอ้อันเนี้ย
แต่โคตรโอ้
circuit ไงพี่
เออ
circuit มันเจ็บกว่า
คนละอย่างที่เปิดเปิดได้เป็นไงไอเราเฮ้ยเท่ว่ะไป
เออ
นึกนึกแต่ว่ายกล้อไปจะจะไปต่อ
เออมันมันมันจะพยายามคุมอยู่เมื่อกี้นี่
พยายามคุมใช่พี่แต่มันมันไม่อยู่แล้วครับก็ขอโทษทีพี่
อ่าโอเคเดี๋ยว ครับผมไม่เป็นไรเดี๋ยวเอาใหม่เดี๋ยวหายเหนื่อยก่อนเอาใหม่
เอาใหม่อีกแล้วพี่
วันนี้ยันหว่างเลย
อ๋อ
เหมือนเหมือนเด็กเหมือนเด็กน้อยได้ได้เกมใหม่อ่ะก็เล่น
รถแม่งทนทานป่ะต้องจัดแล้ว
แต่สุดจริงๆพี่สุด
ยันหว่าง ลาลูกก่อนไหมมาลาลูกก่อน
อะไร
พ่อไม่มาแล้ว แล้ว
เอาใหม่เอาใหม่พาดพาดเอาใหม่
พัดมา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 คุยกับพ่อปิ๊งก่อน
เหมือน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 จะดีใจนะว่า พ่อลาแล้วลูกอะไรไม่ได้กลับมาแล้วบ้านสามอสายชิวไม่มีมีและอายกควยหาพ่อมึงละ
พัดมีอะไรจะบอกพ่อไหม
ไม่มีเลย <laughs> อยากกลับบ้านอย่างเดียว
พ่อมีอะไรจะบอกลูกไหม
แล้ว ลูกมาทำพระแสงอะไรเนาะถูก
มาเยี่ยว
อ๋อเยี่ยวเยี่ยวแล้ว
จะบอกลูกก่อนไหมก่อนที่จะไปโดดเนินครั้งนี้
ก็ ถ้าคลิปนี้ ออกไปแล้ว
ถึงล้านวิว
ช่อง ถ้าช่องผมยังไม่ปล่อยคลิปอีกอาทิตย์หนึ่งก็
แสดงว่า
อาร์ ไอ พี หน้าเฟซกูเลย
มันหอยยะแล้วท่าน
ใช่
มันน่าจะหำเคียวเหมือนพ่อมัน
ผมลงเถอะ เออกูหมดแรงแล้วกูไม่นึกเลยว่าจะมีแรงถ่ายกับช่องมึงได้ขนาดนี้
โอเคท่านมา
แต่ปกติเราจะมีตัวแทนตัวตายแทน
ได้ลดแรงทั้งทีท่านต้องลองให้สุด
เบากว่าอาวันเยอะเลย ไปเทียบอะไรกับอาวัน ลงไม่ได้พังไม่เป็นไรนะ
มาท่าน
คือสถานการณ์จริงมันมีโอกาสเป็นงี้ตลอดใช่ไหมครับ
ไม่ไม่ไม่เป็นไรท่านท่านก็เบรกหน้าหน่อยไม่ใช่เบรกแต่หลัง เบรกหน้าก็ใช้ได้เหมือนกันท่านกดไลค์ให้ถึง
หนึ่งพันไลค์พอ
หนึ่งพันไลค์
ยาวเยอะเลย เดี๋ยวมันจะไปทำตามเขาอีก
โอเค
โอ้ยโอ้ย ไม่เป็นไรนะท่านไม่เป็นไรนะ
มาเลยท่าน เฮ้ยโอ้ยได้ป่ะ เฮ้ย เปิดเลยเปิดเลย เฮ้ยมันไปได้ป่ะท่าน นี่กลับมาดูด้วยเดี๋ยวมันจะลอยลอยเลยลอยเลยลอยเลยจังหวะนี้มาลอยลอย เอ้ยอุ้ยท่าน ผมอยากเห็นท่านทำงานนี้ ว้าว อ่ะก็เป็นไงท่านสุดยอดไหมวันนี้
จะบอกว่า
จะบอกว่าเป็นไง
ยามาฮ่าแม่งสุดทุกคันว่ะโคตรแรงเฮ้ย
สุดทุกคัน พาร์ทสุดไหม
สุด
ไม่รู้หนูยังไม่ได้ขี่เลย
ทำไมเสื้ออยู่ไหนนี่
เออ
เดี๋ยวมันไม่ใส่
เพิ่งไปเตะตะกร้อโรงเรียนมา
เตะตะกร้ออ๋อถอดเสื้อเตะตะกร้อเหมือนพ่อมันเลยสมัยนั้น
โรงเรียนเขาเตะอืม อืม
พ่อมันอย่างนี้ไหม
วันนี้ยังธรรมดาไป
เออเฮ้ย
ยังไม่ถึงวัยเดี๋ยวมึง
พ่อมันนี่ถอดทรงเลย
ซี่มั่วเลย
อยากขี่อะอยากขี่อะอยากขี่
โอ้พาจะขี่อ่ะสตาร์ทไปเลย มา
ขี่ได้อ่ะถ้าเราให้ขี่ได้มันคุมคันเร่งได้
สุดโพด
ฮะ
เสียวอะ
ทานได้อ่ะลองไม่เขียว
เฮ้ย
ได้มันบิดได้
เฮ้ยเกียร์หายว่ะไหน
แต่อันนี้มันคันใหญ่หนูไม่
โอเคโอเคเดี๋ยวลูก
ไม่กล้า
เออเออมีน้ำในตีนมีน้ำใน
ท่านตายเดี๋ยว
คัน
สงสารท่านเดี๋ยวต้องท่านต้องซี่เซิงใหม่อีก
ตีน
คันเล็ก
อืมไม่เป็นไร
ตัว
ได้อยู่
ไม่เป็นไรไม่มี
จะโตอีก
ถ้า
ปัญหา
อ่ะ
คันเล็กถ้าคันเล็ก
วันนี้เป็นไงบ้างออยเป็นไงเอาออยคุยก่อน
จะบอกว่า อ่ะ
สุดมากเลย
อ่ะสุดมาก
น้ำน้ำน้ำ
สุดนี่ไม่ใช่รถแรงนะ
อ่ะอ่ะ
สุดสุดตรงคอนเทนต์เนี่ยช่องอื่นเขาไม่พากันทำเลยไอ้ขี่รถลงคลองเนี่ย
อ่ะเป็นไงบ้างอาม
ก็ตั้งแต่ผมทำช่องมาผมก็ไม่เคยตีลังกาครับมีมีช่องพี่เลยนะครับช่องแรก
อ่ะ สุดยอดมากเลยถือว่าตีลังกาโชว์
ได้ได้คลิปแรกเลย
ไหนดูหน่อย
อืม
ไม่ได้ตั้งใจพี่มัน
ไม่ไม่ได้แสดงนะของแท้เลย
มันไปเองครับจริง
โอ้โหสุดยอดเลย
จะบอกว่าผมไม่นึกเลยมันจะแรงได้ขนาดนี้
แรงมาก
คือมันอันนี้ถือว่าเป็นรถแข่งได้เลยนะเนี่ยหรือมันเป็น
รถแข่ง
ๆรถแข่งเลยแหละพี่
รถแข่งอยู่แล้ว
รถแข่งนะพี่รถแข่ง
รถแข่ง
เอาเหรอ
เลย
นี่ท่านรถแข่งให้ผมขี่แล้วเนี่ย
มันคือรถ
ใช่นะท่านนะ
อ้าวพี่ขับนี่พี่ไม่รู้เหรอ
โอ้ถือว่า
เออ
โอ้บุญโคตรบุญเลยเป็นบุญของพวกเราเลยเนี่ย
มันที่สุดเลยนะเนี่ย
ใช่เป็น
มันเป็นมันเป็น
เรา
บุญมาก
รถคันที่
ความรถเอารถไว้แล้วก็เดี๋ยวก้มกับเลซ่าสามทีคนละสามที
โอเคมาครับ
ไม่ไม่เอาไม่เอา
อ่า
ทีเดียวพอโอเค
ดีเดียวพอได้
อยู่ช่องไหนบอกเข้าไป
พูดเถอะพูดเถอะ
เออ
อยู่ช่องไหน
อ๋ออ๋ออะไรอ๋ออะไร
<laughs>
อย่าคิดนานขนาดนั้น
เออไม่พูดเลย
เออ
มึงจะเตะไฟมึงจะเตะไฟหันหน้าไป
พี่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 อีกสองอีกสองวันค่อยมาถามมันอีกที
พูดเถอะ พูดเถอะอ่ะ
อันนี้แหละอ่ะ
ฝากด้วยครับ
ฮึบ
ฝากเลยครับ
อ่า
อย่าไป
Channel โอมสายชีวิตปอกถกบทปลาย
เออ
อะไรให้หมดดิ
ช่องใครอีกใครอีกช่องใครอีก
อะไรอีก อะไรอีกนี่นี่
แล้วก็ช่องพี่หยกไปไอพี่หยกตอรี่
อ่ะ
แล้วก็พี่ Layzaracing
อ่าอ่าอ่า
อ่า แล้วก็ ยังเหลืออีกเหลืออีกสองสามช่องนี่
ไม่หมดไม่หมด
แล้วก็
เอามาลำ
อาร์มพันลำ
เอ้ยพาร์ทยังรู้อ่ะ
เอ้ย เออ
นี่ครับ
รู้ดีจริง
เออ
เอ้า
แล้วก็
มึงไม่รู้อะไรเลย
นี่นี่นี่เหลือคนหนึ่งนี่
ออยนะออยสตอรี่
รอรอเนี่ย
อ๋อพี่ออยตอรี่ด้วยนะครับฝากติดตามนะครับ
เอาเขาบอก อ่า อ่าอ่า
โอ้
อ่า
แต่คลิปวันนี้มันไหมสนุกไหม
ไม่มีเหรอ
กว่าจะจบ
มันครับที่วันนี้
อ่าอ่าท่านที่ให้แนะนำให้กัน
วันนี้ก็ต้องขอบคุณนะครับสายชิวแล้วก็อาร์มพลัมแล้วก็ออยสตอรี่นะครับผมวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะไปอาบน้ำ
บุเมงขาขาเคล็ดว่ะ มึงควรไปตั้งแต่เมื่อวานแล้วไม่ควรไม่ควรอยู่ถึงวันนี้หรอกสองวัน
อ่ะ
คือคลิปผมไม่ได้ลงเพราะบ้านมันนี่แหละบอกเลยไปแล้ว
โอเคโอเคขอบคุณมากเพื่อน
ขาขาขา
ขอขี่หน่อย
ขานี่
เจอกันเพื่อน
ดู
เสื้อโคตรสุดเลย
ขี่แล้วเปิดกุญแจก่อน
ไป
เปิดกุญแจแล้วนะ
กลับบ้านกันขอบคุณครับอย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับสวัสดีครับ
ไปเลย เอาหนูลองด้วยดิ